ครับก็วันนี้เป็น เวทีในการรับฟังความคิดเห็น ประชาชนโดยเฉพาะในกลุ่มเป้าหมายที่เป็น นักกิจกรรมนักศึกษานะครับใน มหาวิทยาลัย สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็คือ ในมอ.ปัตตานีนะครับแล้วก็ของราชภัฏ จังหวัดยะลานะครับแล้วก็ในส่วนของมหาวิทยาลัย นราธิวาสราชนครินทร์นะครับซึ่งที่มาวันนี้ก็จะเป็นกลุ่มตัวแทนนักกิจกรรม นะครับที่ ทำงานร่วมกับ ภาคประชาสังคมในการรณรงค์นะครับเพื่อสันติภาพชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ ถือได้ว่านะครับได้รับการตอบรับนะครับสนับสนุนด้วยดีนะครับจากน้องๆนักศึกษานะครับซึ่ง น้องๆแกก็ได้ให้การสะท้อนนะครับความคิดเห็นมาว่า มีความสนใจนะครับอย่างยิ่งกับการขับเคลื่อนกระบวนการสันติภาพ เข้าสู่ในระบบกลไกของรัฐสภานะครับโดยผ่าน การนำเสนอนะครับเจตนารมณ์ของภาคประชาชนนะครับของพี่น้องประชาชนทั้งเยาวชนนะครับนักศึกษาแล้วก็ของประชาชนทั่วไปเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรซึ่ง เป็นตัวแทนที่ชอบธรรมนะครับจาก การเลือกตั้งของประชาชนนะครับและเป็นตัวแทนของประชาชน ชาวไทย ทั่วประเทศไทยนะครับ ที่จะ รับพิจารณานะครับความคิดเห็นของภาคประชาชนภาคประชาชนในพื้นที่อย่างเป็นทางการนะครับ ให้ยกระดับนะครับการ ขับเคลื่อนสันติภาพ ที่อยู่ภายใต้การ ขับเคลื่อนของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับตามฟังก์ชันตาม อำนาจหน้าที่หลักของแต่ละหน่วยงานนะครับโดยที่ไม่มียุทธศาสตร์ไม่มีนโยบาย ที่มาจากความเป็นเจ้าภาพหลักของรัฐบาลเนี่ย มาทำให้ มีความเป็น วาระแห่งชาติโดยกฎหมายโดยที่ฝ่ายนิติบัญญัติโดยผ่านตัวแทนปวงชนชาวไทยนะครับในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมามีบทบาทในการพิจารณาความคิดเห็นของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมนะครับอย่างเป็นทางการนะครับก็น้องๆนักศึกษาวันนี้ก็ได้สะท้อนว่า น้องๆแกก็ให้ความสนใจตลอดมานะครับก็รู้สึกดีใจที่วันนี้ได้มีโอกาสนะครับนำเสนอความคิดเห็นของตัวเองนะครับซึ่งสิ่งที่ น้องๆนะครับอยากจะให้ มีเนื้อหาสาระนะครับเข้าไปอยู่ในร่างกฎหมายกระบวนการสันติภาพชายแดนภาคใต้ครั้งนี้ก็คือในมุมของน้อง สะท้อนออกมาก็คืออยากจะให้ นะครับ ในส่วนของการมีส่วนร่วมของภาคประชาภาคประชาชนโดยมีกลไกตาม เนื้อหาสาระของกฎหมายที่ออกแบบไว้นะครับโดยมีกลไกหลักก็คือคณะกรรมการสันติภาพถาวรระดับชาตินะครับเพื่อที่จะเสริมความเป็นเอกภาพนะครับยึดโยงกับนโยบายยุทธศาสตร์และกำกับดูแลของฝ่ายบริหารโดยตรงเป็นเจ้าภาพหลักเนี่ย ยึดโยงกับ ความคิดเห็นของประชาชนการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยผ่าน กลไกในระดับพื้นที่ที่ ในตัวร่างนะครับ กระบวนการสันติภาพกฎหมายสันติภาพครั้งนี้เนี่ยได้กำหนดไว้ก็คือ เราเรียกว่าคณะกรรมการสันติภาพระดับพื้นที่นะครับโดย ตอนนี้ในแก่นกลางของเนื้อหาสาระที่เราได้ออกแบบไว้ก็คือจะ กำหนดให้ กลไกที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายนะครับโดยผ่านการพิจารณาของ สภาผู้แทนราษฎร ใหม่ๆแกะกล่องเลยก็คือสภา กลไกของสภาที่ปรึกษา นะครับสบตนะครับซึ่งในช่วงของแปดปีที่ผ่านมาภายใต้การ บริหารงานของคสชเนี่ยก็ได้ ปิดสวิตช์นะครับปิดสวิตช์บทบาทหน้าที่ของสภาที่ปรึกษาสบตเนี่ย วันนี้นะครับก็ได้มีการทำเปิด สวิตช์ใหม่นะครับให้บทบาทหน้าที่ใหม่แต่ก็ยังไม่สามารถ ยังไม่ถึงขั้นที่จะดำเนินการได้อย่าง เป็นรูปธรรมยังอยู่ในช่วงของการ แก้ไข ร่าง สภาที่ปรึกษานะครับที่ได้ยกเลิกคำสั่งคสช.ไปนะครับก็กระบวนการแก้ไขตรงนี้เนี่ย ในทางเนื้อหาสาระของ ร่างกระบวนการสันติภาพชายแดนภาคใต้เนี่ยก็ถือโอกาสนี้นะครับที่จะ เสนอ ความคิดเห็นที่มาจากภาคประชาชนหลากหลายนะครับสาขาอาชีพหลากหลายกลุ่ม ในสังคมพื้นที่ชายแดนภาคใต้เนี่ย เข้าไปประกอบในตัวร่างนั้นด้วยนะครับน้องๆก็ เสนอมาว่าอยากจะให้ครอบคลุมนะครับทุกกลุ่มทุก สาขาอาชีพนะครับรวมถึง ตัวแทนของนักศึกษาตัวแทนของภาคประชาสังคมด้วยนะครับอาจจะมีการเลือกตั้งนะครับภาคประชาชนนะครับผ่าน ตัวแทนของแต่ละอำเภอนะครับที่เห็นว่ามีคุณสมบัตินะครับ เหมาะสม นะครับมีความรู้ความสามารถนะครับ ที่สามารถมาเป็นตัวแทน ใน กรรมการระดับพื้นที่ได้เนี่ยก็ ประชาชนก็ทำการเลือกตั้งมาจะใช้สิทธิพลเมืองเหมือนกับการเลือกตั้งสสเลือกตั้ง ทุกตัวแทนของทุกระดับนะครับไม่ว่าจะเป็น ท้องที่ท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ นักศึกษานะครับ ภาคประชาสังคมนะครับก็สามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมโดยกลไก ที่ทางร่างกฎหมายสันติภาพได้ออกแบบไว้ในครั้งนี้นะครับโดยการทำเวทีรับฟังความคิดเห็นนะครับรณรงค์นะครับเพื่อจะได้ให้ จะได้ ครบ รายชื่อ หนึ่งหมื่น รายชื่อเพื่อจะเสนอตรงไปยังสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ เป็นกระแสตอบรับที่ดีนะครับที่จะทำให้ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญในการ ใช้ในทางสันติวิธีในการผลักดันให้เกิดสันติภาพ ที่เป็นวาระประชาชนนะครับแล้วก็ ผลักดันเข้าไปสู่ การได้รับการพิจารณาจากสภาผู้แทนราษฎรจากฝ่ายนิติบัญญัติและเป็นที่ ยอมรับว่า ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้อง ประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติที่เร่งด่วนหยุดนะครับการ เข่นฆ่าการหยุดการใช้ความรุนแรงนะครับ แม้ว่าจะเป็น จำนวนคนที่เสียชีวิตจากความรุนแรง ถือว่าถ้าเทียบกับมาตรฐานของ ในต่างประเทศหรือตะวันออกกลางเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในจำนวนที่หลายๆฝ่ายอาจจะรู้สึกว่ามันรับได้แต่ในความเป็นจริงเนี่ย มันก็คือชีวิต นะครับของพี่น้องประชาชนที่เสียชีวิตโดยวิธีผิดธรรมชาตินะครับก็เราไม่อยากให้เกิดการเสียชีวิตด้วยความรุนแรงการ เข่นฆ่ากันนะครับถ้ามันไม่มีทางออกด้วยวิถีทางสันติวิธีทางออกด้วยทางการเมืองเนี่ยเป็นห่วงว่าในอนาคตอันใกล้นี้ อาจจะได้รับอิทธิพลโดยตรงนะครับจากกระแสนิยมของการใช้ความรุนแรงที่มันเป็นมาตรฐานนะครับที่น่ากลัวนะครับอาจจะไปยกระดับไปสู่การที่เกิด ความล้มเหลวของรัฐในการควบคุมความแรงที่มาจากการต่อต้านของฝ่ายที่เขาเจอทางตันในการต่อสู้ด้วยความคิดทางการเมืองต่างกับรัฐก็ได้นะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เรามาทำเวทีแล้วก็พยายามที่จะสะท้อนว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องทำให้ ปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่นะครับ สันติภาพ ที่เป็นรูปธรรมและยั่งยืนเนี่ยควรจะต้อง ยกระดับเป็นวาระแห่งชาติโดยกฎหมายนะครับและรัฐบาลต้องทำหน้าที่หลักในการเป็นเจ้าภาพหลักขับเคลื่อนกระบวนการสันติภาพให้เกิดขึ้นจริงนะครับแสดงความจริงจังที่มาจากรัฐบาลก่อนครับขอบคุณมากครับ
The Polygence News.